โอ้ยไปช่วยกูเลยเอาเอ้ยกลับดิเฮ้ยกลับดิกลับดิกลับดิมึงไม่เห็นดอสอยมึงเหรอเฮ้ยกลับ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 บีนะบีดิเฮ้ยบีดิเฮ้ยบีดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงสับจันได้เร็วเลยครับโอ้ไปแล้วฮะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงกลับกลับกลับบีครับบีครับบีนะ ไม่งั้นไม่รอดครับ นะ ได้เก็บ skill ใหม่เลยโอ้ ไม่น่าเลยนะฮะไม่น่ายืนสดเลยนะฮะ คิดอะไรมากครับเราไม่ต้องไปเครียดนะฮะแต่รู้สึกว่ายิ่งเล่นแล้วยิ่งเครียดครับผม เดี๋ยว เรามาตรงนี้ก็ได้ฮะ ดันล่างไว้ เป็นการเก็บคลิปไปในตัวครับ เก็บ skill ไปด้วยนะ ตัวนี้ถ้าไม่เก็บ skill สู้คนอื่นไม่ได้ครับผม mana เยอะครับ mana เยอะใช้ไปครับโอ้โห โอ้รัดโอ้โหคลิปรัดครับโอ้โหอะไรวะ นะฮะอ้าวป้อมหายครับลองสงสัยป้อมจะล่องหน นะฮะ ดู rune ก่อน ไม่มี rune นะ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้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  เฮ้ยเอิร์ธข้างใครครับเอิร์ธ มาแล้วครับมาแล้วครับเอิร์ธข้างเขาครับมาครับ burn ไปดิครับอย่างนั้นไททานิกมาแล้วไททานิกมาแล้วบวกให้บวกให้ อย่างนั้นเดี๋ยวยิงไปดิโคตรได้ได้ได้ ไปโดนแอดบวกครับโอ้โหเมื่อกี้นี่มั่วกันเลยทีเดียวโอ้ยไปกด skill ผิดครับโอ้ แอดเดี๋ยวแอดมันก็บึ๊บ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 มาครับนั่นไงครับบอกไม่รู้นะฮะทีมไม่มี stun ครับต้องเข้าใจนะ ทีมเขา stun หนึ่งทีมเรา stun แทบจะไม่มีฮะ มีแต่เรือไททานิกนะฮะเรือไททานิก burn มานะฮะ น้องอีกเรานะฮะ ไลท์สเตเลอร์นะฮะ ส่วนผมก็ชาโดว์เฟสนะฮะเนวมอนะฮะ โอ้โจโอโจโจโจโอโจโอโจอย่างนั้นโอ้เอ้ยเอิร์ธมาเอิร์ธมาเดี๋ยวมา stun หมู่เฮ้ยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกเฮ้ยบวกเฮ้ยบวกเฮ้ยอย่างนั้น สอง เอาได้ดิเฮ้ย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 เอาได้ โอ้ ultra kill ครับโอ้โหเดวโมโอ้สุดยอดครับผมโอ้โหได้แบบไม่รู้ตัวนะ ultra kill นะฮะไม่ได้ธรรมดานะฮะ โอ้โหนะฮะ ประวัติศาสตร์นะฮะผม <laughs> ไม่ธรรมดาครับไม่มีอะไรครับนะฮะต่อไปแล้วก็ซื้อบิงครับผม ไอเทมต่อไปที่เราจะออกก็
Show me the path.
เราจะออกอะไรกันดีครับ เราก็ step ชาวบ้านนะฮะ step
What news?
ธรรมดานะฮะ จะออกอะไรดีวะ เราเก็บกันไปซะก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ
Show me the path.
จะเล่นสายคีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ มาครับ นะฮะเกมเงียบครับตอนนี้เกมเงียบ
Allies' town
นะฮะเกิดอาการ frame rate ตกเอาใคร lag นะฮะมาเฮ้ย เฮ้ยเราอยู่ไหนเราอยู่ไหนปวดเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวมันกระตุกเดี๋ยวยิงดิเฮ้ยยิงดิยิงดิ นะฮะเดี๋ยว โอ้โหบิงไม่ได้เลยอะไรวะเฮ้ยโอ้ นะฮะไม่ได้คิวอะไรเลยนะ เมื่อกี้นี้เกิดอาการแหลกนะฮะ ไม่รู้ว่าอะไรเด้งขึ้นมาครับ นะ มาครับ ลัดคลิปก่อนครับ ตีดิเฮ้ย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 เอาดิเฮ้ย ทำไมเราไม่จ้า นะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะกระดานป้อมกันไปฮะผม ตีเร็วขึ้นแล้วฮะตอนนี้ นะฮะสรุปไม่ได้มีใครลัดนะฮะ เราแทงไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่าเราจะสดครับเอาเลยเอาเลยเอาได้เฮ้ยเอาได้เฮ้ยอย่างนั้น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  เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนอะไรวะ เฮ้ยเพื่อมาละมาละมาละเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวมาอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอิร์ธมาแล้วครับชิบหายแล้วครับ เราสายบิงไงฮะ เราสายบิงฮะ เราสายบิงเราต้องทำให้บิงเราใช้ได้นะครับผม พอเวลาเพื่อนบวกแล้วก็บิงเข้าไปแล้วก็เปิดอันตินะครับผม เพื่อความอยู่รอดนะ มาละมาละลอยหลังโอ้โหเต็มเต็มเฮ้ยแอดมาแล้วเฮ้ยแอดมาก็โบดิเฮ้ยบวกอย่างนั้นไปดิ มึงเสร็จกูได้ครับอย่างนั้น เอ้ยช่วยกูได้ช่วยกูได้ช่วยกูได้นะเกือบไปฮะ ไม่รอดเหรอฮะ งานนี้คุณไม่รอดโอ้อะไรวะ โอ้เซ็งครับอย่างนี้นะเกิดใหม่ฮะ เราจะกลับบ้านนี่ไหมไม่กลับฮะเราก็กินต้นไม้กันไปนะ คุณไม่รอดเหรอฮะ คุณไม่รอดเหรอฮะคุณไม่รอดเหรอฮะ คุณไม่รอด นะฮะ ออกกันหมดนะฮะผมโอ้โหนะฮะจบครับสรุปก็คือทีม <laughs> เขาออกกันหมดนะฮะไม่รู้ว่าออกเพื่ออะไรนะฮะ นะฮะส่วนผมก็จะเล่นให้จบ เล่นให้จบดีไหมไม่รู้ครับ ก็ เราจะเอาไงกันดีนะฮะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคฮะผมว่าผมจบผมว่าขอจบดีกว่าฮะเอาละฮะขอจบ เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะผมขอบคุณที่รับชมครับ